เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้จะมา cast เกม Five Nights at Candy กันนะครับ โอเคก็วันนี้จะเป็น EP แรกเลยที่เราจะมาเล่นไอเกมไอเนี่ยไอหน้าแมวตัวนี้เนี่ย ซึ่งไอเกมนี้ก็จะเป็นเกมแฟนเกมของ Five Nights at Freddy นะครับ ซึ่งจะเป็นไอเนี่ยไอตัวเนี้ยชื่อ Candy นะครับ เราจะได้รับบทเป็นยามมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะเราจะได้เป็นยามแล้วเราก็จะไปเฝ้าไอพวกตัวเนี้ย ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เรามาเล่นคืนแรกกันเลยดีกว่า โอเค ไปลุยกันเลย อันนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นประกาศจับหรือสักอย่างนะ เนี่ยเดี๋ยวเวนเจ็ด Candy Burger อะไรสักอย่างอ่ะ Night One Night โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ อันนี้คือพวกโทรศัพท์นี่มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะ พอดีผมฟังไม่รู้เรื่อง คือก็ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ก็เราจะไม่ฟังมันแล้วกันนะ มันน่ารำคาญเลย อันนี้ก็เป็นคืนแรกเลยนะ ผมก็คือพอไปดูคนอื่นเล่นมาแล้ว ก็ยังพอ จะมี พอความรู้นิดหน่อยนะ อันนี้ตัวอะไรไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้จักนะ แต่ว่าแค่ไปดูเขาเล่นเฉยๆ นี่ไง อันนี้นะครับ พระเอกของเรื่องนี้เลย ไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องรับมือแน่เลย ดูแล้ว โอ้ โอ้ คืนแรกดูแล้วน่าจะไม่มีอะไรมากหรอกนะ สำหรับคนที่เล่น Five Nights at Freddy ก็จะรู้นะครับว่าคืนแรกของเกมแนวเนี่ยจะไม่มีอะไรมาก นี่เป็นพัดลมที่หลายๆคนคงจะคุ้นเคยนะฮะ <laughs> ทุกเกมเนี่ยต้องมีนะ ทุกแฟนเกมหรือทุกเกมของ Five Nights at Freddy ต้องมีพัดลม ทุกภาคเลยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไม เนี่ยคัพเค้กเลยเนี่ยคัพเค้กแล้วก็จะมีคอมตั้งโต๊ะด้วย อะไร อันนี้เป็น อ๋อ ไอตัวนี้ชื่อซินดี้ อันนี้แคนดี้ กดจมูกได้ปะวะ เฮ้ย กดได้ด้วย อันนี้กดได้ไหม เอ้า อันนี้กดไม่ได้เหรอ เอ้า ได้ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปดูก่อน เดี๋ยวมันมา ก็ลืมดูเลย ตอนนี้เหมือนจะยังไม่มีตัวอะไรโผล่มานะ น่าจะคืนแรกก็คงจะยังง่ายอยู่แหล้ว อันนี้เป็น drawing room เหรอ ห้องวาดภาพเหรอ หรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นห้องเก็บของอะไรสักอย่าง เฮ้ย อันนี้อะไร เพนกวินเหรอ ตัวเพนกวินใช่ไหม ใช่เพนกวินหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเพนกวินเลย เฮ้ย เสียงเพลงคืออะไรอะ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงเพลงว่ะคุณผู้ชม เอ้ยเหมือน Tom and Jerry เลยนะไอภาพนี้นี่เหมือน Tom and Jerry เลย <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีตัวอะไรมาโผล่มาเลยอ่ะก็ชิวๆไปก่อนเลยอันนี้อะไรอันนี้ ประตูตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ โหดูน่าสนใจมากเลยนะเกมนี้ นี่ขนาดเป็นแค่เกมไอ้นี่นะไม่ได้เป็นเกม 3D อะไรนะ โอ้โห ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลยนะอันนี้ห้องข้างๆเราใช่ไหมใช่ ห้องข้างๆเรา แล้วเสียงเพลงนี่คืออะไรเนี่ย หลอนหูเหลือเกินเสียงเพลง เพลงมันดังขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย อะไรวะเสียงเพลง เราก็มาบีบอันนี้เล่นแล้วกันนะรอ เหมือนคือแรกจะเป็นแค่แบบเซิร์ฟนะไม่มีอะไรตีสองแล้ว แป๊บๆเอง ไม่มีอะไรเลยตีสอง ยังไม่มีอะไรเลยนะตีสองนี่คือไวนี่คือช้ามากเลยที่มันมาเนี่ย แต่ปกติคือแรกบางเกมนี่ก็คงจะยังไม่มีตัวอะไรมาเลยด้วยซ้ำเนาะ คือถ้าเกิดทุกท่านเคยเล่นเกมนี้หรือเคยไปดูคนอื่นเล่นแล้วมีวิธีแนะนำก็บอกไปที่ใต้กล่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอ้ย ช่วงนี้ก็ห่างหายกันไปนานเลยก็ไม่ได้ค่อยได้ทำคลิปเนาะแต่ว่าคือเดี๋ยวนี้อาจจะมีพวกคลิป Roblox หรือไอ้เกมเนี้ย Five Nights at Candy's นะ มากันยังวะ ยังไม่มากันอีกเหรอ เฮ้ย ยังไม่มีตัวเลยมากันเลย ห้องน้ำ นี่เป็นห้องน้ำสินะ รู้สึกเหมือนแมปก็ดูทำมาดีมากเลยนะเนี่ย นี่ก็เป็นแฟนเกมที่ดีอีกแฟนเกมเลย แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรโผล่มาเลยนะ เราก็รอกันต่อไปเนาะ โอ้คอมนี่โบราณมากเลยเนี่ยเพิ่งสังเกตก็คือเห็นแล้วแต่เพิ่งสังเกตเนาะ ก็จริงแหละมันก็นานแล้วไอ เนื้อเรื่องของเกมนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องในหลายปีละ มากันยังวันนี้มากันหรือยัง รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่ใด มากันได้มากันก็ได้มั้ง ประตูเล่น โอ้มีการมีเสียง ปิดประตูแล้วถ้าเกิดเราปิดอยู่เงี้ยหมดเลยจะได้ไหมวะ <laughs> อยู่เงี้ย ผมว่าคงไม่ได้หรอกอ๋อนี่เป็นน่าจะเป็นขีดใช่ไหม หรือว่าขีดประตูใช่ป่ะแบบ อ๋อใช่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 ถ้าเรายิ่งปิดนานยิ่งไงนี่ งั้นเราเปิดไว้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะเผื่อเราอาจจะต้องได้ใช้เนาะ ตอนนี้ตีสามแล้วยังไม่มีใครมาเลย เอ้ย ตัวหนึ่งหาย เอ้ย หายครับคุณผู้ชม เอา ปิดรอเลย เอ้าคุณผู้ชมมันหายไปไหนอะ เอ้าเฮ้ย ซินดี้หายครับคุณผู้ชม ซินดี้อยู่ตรง cam 5เปิดไว้ก่อน ซินดี้อยู่ cam 5เอ้ย หาย ซินดี้หาย ซินดี้ไม่อยู่ทางนี้ เอาซินดี้ไปไหนอะ ซินดี้อยู่ cam 3คุณผู้ชมตอนนี้ โอ้ยโอ้ยซินดี้มาแล้วจ้าซินดี้ เอ้ย ไฟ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 ปิดปิดปิด ไม่ได้แดกกูหรอก ฮ่าฮ่า นั่นดูดิ นี่ครับมันยืนเกาะอยู่ตรงห้องเราดูเหมือนว่ามันจะมีไฟที่ตานะครับถ้าเกิดอย่างนี้เราก็น่าจะ คงไม่ต้องกลัวอะไรมากแล้วหรอมั้ง ซินดี้มาแล้วแต่แคนดี้มาแทนครับ แคนดี้ แคนดี้ แคนดี้อยู่ cam 2ตอนนี้ เอ้ยดูเหมือนถ้าเราปิดแล้วเราจะเห็นตามันอยู่นะอย่างนี้เราก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ดิหรือว่าบางตัวจะต้องเปิดหรือเปล่าเผื่อบางตัวจะไม่มีไฟอะไรอย่างงี้ป่ะ จ้องใหญ่เลยนะแคนดี้ ตี 4แล้วคุณผู้ชมเราจะรอดไหมเนี่ย คืนแรกก็ดู คืนแรกก็พอมันแหละ แคนดี้ไอ้ซินดี้มาไหมเนี่ยเอ้ยเริ่มงงกับชื่อแล้ว ซินดี้แคนดี้เอ้ย แคนดี้ แคนดี้หาย แคนดี้ไปไหน อ้าวเฮ้ย อ๋อแคนดี้อยู่ cam 9ตกกระจายหมดเลย จ้องกันเข้าไปจ้องกันเข้าไป ตี 4แล้วเมื่อไหร่จะตี 5ดิตี 5ดิเฮ้ย ตี 5เร็วๆดิว่า เอาละคุณผู้ชม ตอนนี้ เอ้าหาย มา2ตัวเลยเหรอเฮ้ยนี่คืนแรกจริงปะเนี่ย มา2ตัวแล้วครับคุณผู้ชมเอาไงดีเนี่ย2ตัวอยู่ cam 9กับ cam ผมว่าต้องดูข้างนี้เอาไว้อะเพราะว่าส่วนใหญ่มันหยุดเห็นมันอยู่ทางเนี้ย ซินดี้อยู่ cam 5แคนดี้อยู่ cam 8 5 8 5 8จำไว้ 5 8ไม่ได้มาใบหวยอะไรทั้งสิ้นนะ5 cam 5 cam 8แบตเตอรี่น่าจะพออยู่ แล้วก็ซูมไปเรื่อยๆนะ อ๋อ เอาแล้ว เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ ซินดี้หายเฮ้ย ปิดจ้า ไม่ได้แดกตูล็อก ไปไหนแล้วอ่ะ แล้วแคนดี้อ่ะ เฮ้ย แคนดี้อยู่ซ้าย เฮ้ย เกือบไปแล้วคุณผู้ชม โอ้ เกือบไปแล้ว ถ้าไม่ทันนี่จบเลยนะ เปิด กล้องเสียอีก แคนดี้ไปยังวะ แคนดี้ไปแล้ว ซินดี้ไปแล้ว ตี 5เราเร็วดิวะ เอ้ย ไม่ใช่ตี 5 6 โมง แบตตูจะหมดแล้ว ไปไหนแล้วอ่ะ แคนดี้กลับมาแล้ว ซินดี้อ่ะ เอ้า รอดแล้ว โอ้ย โอ้ย ผ่านไปแล้วคืนแรกคุณผู้ชม โอ้ย ยากเหลือเกิน แต่นี่คงจะเป็นแค่คืนแรกนะ นี่ยังไม่เท่าไหร่นะ อะไรอีกเนี่ย กล้องเป็นไรเนี่ย เอ้า อะไรอะ loading feed คืออะไร คืออะไรวะ loading feed อะไรอะ กล้องวงจรปิด ขยับได้ด้วยครับ มันขยับได้ คืออะไรวะ อันนี้อะไรอะเป็นวันเหรอ วันที่ 9 เดือน 22 เอ้ย ไม่ใช่ วันเดือน 9 วันที่ 22 1987เออทุกคน นั่นมัน พับเพจนี่หว่า เดี๋ยวนะ มันมาที่นี่ได้ยังไง เดี๋ยวนี่มันคนละเกมกันไม่ใช่เหรอ มึงมาได้ยังไงเนี่ย <laughs> มาได้ยังไงวะ มันคืออะไรกันครับเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคืออะไร แล้วมันให้ทำอะไรเอ้ย โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย ทำไมเราต้องมองหน้านาย ทำไมนายต้องมองหน้าเราอย่างนั้นด้วยเนี่ย ป๊อปเป็ดนายมองหน้าเราทำไมอะเฮ้ยแต่ดูเหมือนว่ามันเปลี่ยนคนละสีจากไอ้ภาคหลักกันนะไอ้พวกสีอะไรพวกเนี้ย แก้มอะไรเงี้ย เออ แล้วเขาให้เราทำอะไรเออ What the คืออะไร โอเค คุณผู้ชมครับ วันนี้ก็ขอตัด part เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อกันที่ part หน้าเลยนะ จะเป็นคืน 2 นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อยากให้มี EP ต่อไปกดไลค์กันเยอะๆนะครับ เพื่อให้ผมเป็นกำลังใจในการเล่นเกมนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติเล่นภาคนี้จบ ผมอาจจะเล่นภาค 2 ต่อ โอเคปะแต่ต้องแลกมาด้วยกันที่ให้แบบให้คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยโอเคปะล่ะ ได้ปะล่ะ เออ ก็แค่นี้แหละ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว บ๊ายบาย